สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะทุกคน วันนี้พี่ฟูพาทุกคนมาที่จังหวัดนครนายกนะคะเป็นบรรยากาศของคาเฟ่โรตีนะคะ
จะ
ทุกคนปกติเราจะไปคาเฟ่ กาแฟกันนะคะ ร้านกาแฟกันวันนี้พี่ฟูพาทุกคนมาคาเฟ่โรตีนะคะ
แต่
ทุกคนมีโรตีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เป็นร้านมุสลิมนะคะ จะขายพวก กาแฟชาเป็นส่วนมากแล้วก็โรตีนะคะ
นะคะ
แต่ตอนนี้พี่ฟูขอถ่ายบรรยากาศ รอบๆร้านทุกคนดูก่อนนะคะ
ให้ทุก
ทุกคนบรรยากาศจะดีมากๆเลยค่ะ บรรยากาศกลางทุ่งนานะคะ อยู่ที่อำเภอองครักษ์คลองสิบห้านะคะ ทุกคนคาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่มุสลิมนะคะ ทุกคนเป็นคาเฟ่เล็กๆ แต่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อาหารก็อร่อยนะคะ
เหมาะสำหรับ
มานั่งพักผ่อนชิลๆเงียบๆค่ะทุกคนน้ำสีฟ้าสวยงามมากภายในบริเวณร้านก็จะล้อมรอบด้วยต้นมะพร้าวนะคะ
บรรยากาศ ค่ะ
ทุกคนค่ะ
สวยมาก
พี่ฟูชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะตอนนี้เราก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอน
สั่งอาหารเสร็จฟูก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆดูจ้า
พี่ คาเฟ่นี้ก็อยู่บ้านใกล้บ้านพี่ฟูมากนะคะทุกคน
เราก็มาพักผ่อนวันหยุดค่ะตามประสาสวนะคะ
รติชาคาเฟ่
ทุกคน ระหว่างที่รออาหารพี่ฟูก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ นั่งถ่ายรูปชิลๆสบายๆนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็มากันสี่คนเหมือนเดิมนะคะ นั่งรออาหารไปก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ
นะ
ตามประสาเราค่ะ กินเที่ยวสไตล์พี่ฟูเองนะคะ ทุกคน อยากกินก็กิน ไม่อยากกินก็ไม่กินค่ะ ทุกคนถ่ายรูปไปเรื่อยๆจ้า
แวะ
แต่ละวันที่จะไปไหนก็ไม่เคยจะมี plan นะคะ ทุกคน เห็นตรงไหนสวยๆก็แวะถ่ายรูปแวะกินเลยค่ะ ทุกคน ทริปแต่ละทริปของพี่ฟูที่ไปก็ไม่เคยจะมี plan เลยค่ะ ว่าจะไปนั่นไปนี่ขึ้นรถแล้วถึงจะคิดว่าจะไปไหนบางทีก็ไม่ได้ถึงที่เราจะไปด้วยซ้ำตลอดเวลาเลยค่ะ
ค่ะ เปลี่ยนทิป
ทุกคน
อืม
ตอนนี้เราก็รออาหารรอน้ำอยู่นะคะ ทุกคนสั่งไปสามสี่อย่างค่ะ ที่นี่อาหารถูกมากเลยค่ะ
ตอนนี้
ก็ได้ของกินมาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อาหารก็จะมีประมาณนี้นะสั่งโรตีพิซซ่านะคะ
วันนี้พี่ฟูก็
แล้วก็โรตีผักโขมค่ะ
สองคนนี้ช่วยแล้ว
พิซซ่าผักโขมนะคะ แล้วก็โรตีหวาน โรตีกรอบนะคะ ทุกคน มากินด้วยกันนะคะ แต่ตอนที่สั่งชาก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ลืมถ่ายชาค่ะทุกคนโรตีต้องกินกับชานะคะ
โร
ทุกคนถึงจะอร่อย มาค่ะ มากินด้วยกันกับพี่ฟูนะคะ ทุกคน
อืม
เดี๋ยวขอก็ไปหาซื้อกันแหละบ้านเราบ้าน
หายไปอันนี้มันยังไงไม่มีน้ำตาล
ก็มีน้ำตาลกินได้
ตั้งโคกนะมันบรรยากาศ
อาหารอร่อยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเดินทางกลับนะคะ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศสวยๆก่อนกลับให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะ
คะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยจ้า